โอ้บาทที่นี่ปลานิ่นก็ได้ <laughs> ทั้งเฮียก็มีครับ โอ้ โอ้ เต็มเผาบ่ครับ <laughs> เต็มเผาบ่ โอ้ปลานิ่นอย่างนี้ตัวนี้
ปลาออกกลางคนเหรอครับ เนี่ยปลาออกกลางคนนะ ผมขึ้นแห้งวะ
แห้งครับ
มันจะเป็นฟ้าน้ำล้นนะครับออกเขานี่เขา ห้องขอนี่ เขาเนี่ย
ครับ
น้ำล้นที่ไหลออก ขึ้นไปอยู่ไป เก็บกลับบ้านในร้าน ขึ้นไป ใส่เงินไปข้างนอกเรา ไปเพื่อ ป่าเดียวครับไปแม่ก็ยานจากกันเดียว คือเป็นเศษใช่ไหม
โอ้ เนี่ยเป็นตายากที่ป่าไป สลิด สอบปุ๋ยหนึ่งครับ ปลานิ่นก็มี โอ้วานทั้งที่เลยบ่ครับ
บ้านผู้หมอครับ ทราบว่าอะไรหมอเดียวที่ไปทั่วที่
ครับ
ไปเรื่อย
โอ้เอาปลาไป บดบ่ทันแล้วอยู่
ช่วงก็ปลา ตรงนี้ปลามันถือผลใหม่
ช่วงนี้ขึ้นดีขนาดแล้วเนาะน้ำใหม่เนาะ
มีผู้หลงเนี่ย มีผู้หลงเนี่ยบอกว่า ผู้คนใหม่บอกเลย
โอ้เบิ่งป่าเราอะ โอ้ติดป่าแล้วครับทั้งคุณ นี่ก็ติด สลิด <laughs> นั่นตะเพียน เดี๋ยวครับตัวหนึ่ง ปลามันเหี่ยครับ ตะเพียนหน่อย ขาวหน่อย
โอ้เสียบ ปานออกต่างคนเลย
โอ้สลิดงามเนาะ
โอ้ยมีทีคนนั้นคนนาผมโมโหจากทหารนั่นน่ะผมมาซื้อทุกปี
อืม
ปล่อยหน้าเพิ่นนั่นน่ะว่ากันมึงขายถังนี่เต็มถังนี่800ขายตัวงาม
โอ้ 800เต็มทางนี่มันก็คุ้มแล้วเนาะ
โอ้ยกับพ่อซื้อเนาะ
นั่น
ปลาสลิดปลาเค็งปลาดุกมีสุปลาไหม ขายตัวงาม
โอ้กำลังงามๆเนาะ
นี่ปล่อยกำลังพอดีเลยนะ รุ่นนี้ปล่อยกำลังงามก็ปลาไข่เลย แต่ปลาตรงช้างไม่ดำปะ
ครับ
นี่ปลาจะเหลืองปลาออกต่างคน ดูง่ายๆเลยปลา ปลาดำนี่แปลกไม่เป็นปลาเก่า แต่เหลืองนี่คือว่าปลาออกต่างคนสุดเขาจะมองความ
อืม
เป็นปลากระหัว
ขั้นปรุงสร้างนี่ดำเลยเนาะ
ดำครับดำเปื้อนเลยเหรอ ปลานี่ดำเลยบ่เหลืองหรอก เพราะว่าปลาน้ำนิ่งว่าล่ะปลามันไปว่าอะไรมันจะว่นอยู่
ครับ
นี่มันนี่กำลังงามนี่มีหนองนี่ ว่าจะขาเมียเท่าไหร่ เพราะปีหรอก เป็นหนองอาญะ
แค่เร็วขนาดนี้เนาะ
แต่เร็ว นี่ก็เลี้ยงปลานี่ด้วย
มันบ่มีสาแล้วผม
ขนาดบ่รู้อาหารจะรอบแบบทุกเที่ยวมันว่าทุกปีไม่เห็นผมเจอ
มีสาได้แหละ
ว่ามันเต็มถัง800ไหมโอ้ตะลุนอยู่บ่เอาจะว่าอะไรเท่าไหร่
อืม
ปลาเก๋งก็ต้องแม่สัก3
<laughs>
นิ้วกันเนาะ ปลาคอจะรุ่นงาม
โอ้ย 800 มันก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
โอ้ยได้ทุกป่าเนาะ
ปลานิ่นหลายอยู่เด้อเนาะแม่นบ่
มันหลายมันออกสามคน มันได้ตัวละ3 โลนี่3-4 โลปลาดุกตัวละ5 โลก็เลยเป็นย่าน
ปลาดุกไอ้รัสเซีย
ถ้ารุ่นว่างมันเนี่ยผมไม่มีไฟมันเป็นนั่งอยู่หม่องเดียวไปนั่งกับไปเลยผมก็นั่งอยู่แม่งหม่องเดียวมองว่าใช่แหละ
อ๋อ
ตึกข้าวตึกข้าวเลย ที่ประเทศก็ตึกกันมาละข้าว
อยู่หั่นก็ติดบ่อยู่หั่น
นี่กันแต่ว่าซ็อกเกอร์มันหลาย
โอ้
ว่าน้ำมันคอยซ็อกเกอร์มันยังมาก่อน จะได้ปลาอยู่สามตัวซ็อกเกอร์ประจำก็30 หมดเอาไว้แล้ว
<laughs> ซ็อกเกอร์
ว่าหลายตาผมแต่ว่ามันถือดี
โอ้นี่แหห่างอยู่เด้อเนาะอัน
แหห้างนี่แหสองคน แหโป๊กแก้งกันเลย ถ้ารุ่นนี้บ่ค่าบ่ต้องกินเลย
ได้ซ้ำนี่ก็อยู่อยู่นี่พอดีเลย
รุ่นนี้บ่ค่าบ่ต้องกินขนาดเดียวกันรุ่นชี้นิ้วก้อยมันถือหมดทุกรุ่น
ครับ
ถือหลายผมมันเอาไปได้ มันจะได้ห้างก็นี่ซ้ำที่นี่ว่าห้างเลยรุ่นนี้มันสูงหัวพอดีได้ขนาด
อืมแม่นเนาะ
นี่ฮะถ้ารุ่นนี้บ่ค่าจะไปกิน เจ้ารุ่นที่แหก้อยของผมกัน
โอ้สลิด พ่อใหญ่คือบ่ไปว่านหั่น เอ๊ะ แม่ปากพ่อมึงหั่นไหม ปลาสิไปซ้ออยู่แถวนั่นแหละ โอ้พุ่นน่ะ
สนใจใจนะ
บาทละสี่ละห้าเนาะ <laughs> สอบน้อย เต็มเผาบ่ โอ้ แต่สลิดนี่ได้ทุกบาทเนาะ โอ้ บาทที่นี่ปลานิลก็ได้ <laughs> ทั้งเฮียก็มีครับ โปดโปดโปด
ว่าไปดอก
โอ้ปลานิล
ว่าไงมาซื้อเตี๋ย
เดี๋ยวครับ
ซื้อวะ
บ่ได้กดเงินมาแล้วครับผม
เอ้ยปลาดิ ขายอย่างผมก็ได้แล้ว ปลาสี่ร้อย
เดี๋ยวผมไปบอกอ้ายแล้วก่อนเราซื้อปลาไปนั่นดูอยู่
เบิ่งทะเลนี่เขาขายโล200นี่ขายสดๆนี่เอาโลมันเป็นมือเด้อครับมันบ่ได้ซุมือเด้
ครับ
บางมือก็ได้บางมือบ่เข้าเด้บางมือเตือมันมือได้สามตัวบ่แม่นว่าได้ซุมือเด้ นี่
โอ้ แต่ว่าช็อกเกอร์บ่ค่อยติดเลยเนาะ
บ่ครับขึ้นมา อย่างนี้บ่เด้
โอ้สลิดสะอ่อนเนาะ
แหรุ่นนี้แหละนี่แต่บ่ค่ารุ่นนี้บ่ต้องกินเลยเชื่อผมเด้อแหโปกแกงสูงหัวเลยนี่ แม่นเลยบ่แม่นแหโปด บ่ต้องกินได้แล้ว พอแล้ว ว่าจะบ่ถือมันเป็นตึกมันมาเล่นอยู่ที่นี่
นั่นบ่
แม่น แหขนาดแหขาดที่หายว่าได้ ที่ซื้อแหเย็นนี่ก็จะ10 ตัว1,100 200อย่างแหรุ่นนี้ละตายละแต่ว่าได้ทั้งสาม
แหเอ็นดีบ่แหเอ็น
มันลงไวเลยครับ
แม่นบ่
มันไวเด้มันไวกว่าแหได้เด้เร็วกว่า ได้ทั้งสี่นี่ก็ได้ทั้งสี่เลยลงไวก็ได้ เด็กเพื่อนมันหอดเลยเด้ปึ๊บปึ๊บห่าวเนี่ยเข้าก่อนเขาเป้าอาญาเลย
ทั้งปลาคอทั้งช็อกเกอร์ โอ้ยอยู่ใต้นั้นนี่ส่วนหลายเด้เนาะ